โอเคมาแล้วมาแล้วนะครับ กลุ่ม Facebook ส่วนตัวแล้วลูกนะครับ ของเคมีม .หก นะเนื้อหาม .หก มีอะไรบ้างอ่ะงั้นเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นให้ลูกเข้ามาที่คำว่าคู่มือนะคู่มือเนี่ยมันก็จะมีคำแนะนำใช่ไหมมีบทที่หนึ่งบทไฟฟ้าเคมีนะครับงั้นก็จะมีลิงก์วิดีโอที่ลูกจะต้องดูนะครับงั้นก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปเรื่อยอ่ะกดเข้าไปตอนที่หนึ่งนะงั้นลูกก็เข้าไปเข้าไปเรียนเรียนเสร็จอ่ะมันก็จะมีลิงก์วิดีโอที่ลูกเคยดูเหมือนกันนั่นแหละ
สารประกอบต่างๆเนี่ยออกซิเจนจะเป็นลบสองเสมอนะครับ
ที่ครูเคยทำเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้น ลูกก็ดู
งั้นอันนี้พวกออกไซด์อย่างเดียวโอเคงั้นใน
ดูเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ไปที่กลุ่ม Facebook ติ๊กคำว่าเรียบร้อยอ่ะขึ้นเรียบร้อยเสร็จตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมี กลุ่มสีเขียวๆขึ้นมาก็แปลว่าลูกเรียนแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับงั้นถ้าลูกเรียนแล้วลูกไม่ต้องกลัวว่าลูกเรียนอะไรไปบ้างนะงั้นตอนที่สองนะลูกเข้าไปเรียนเรียนเสร็จก็ติ๊กคำว่าเรียบร้อยเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเครื่องหมายสีเขียวมาแบบนี้งั้นลูกเรียนคลิปไหนลูกก็ทำไปกดคำว่าเรียบร้อยเสร็จมันก็จะขึ้นมาทุกคลิปเลยนะครับงั้นก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นบทไฟฟ้าเคมีเรื่องของ part กัลวานิกนะครับก็มีอยู่ นี่ประมาณ ยี่สิบสี่ ตอนถูกไหมนะครับแล้วก็มีอิเล็กโทรไลต์นะแต่ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะนะครับงั้นก็มีเคมีอินทรีย์นะเคมี อินทรีย์เป็นไฮโดรคาร์บอนหมู่ฟังก์ชันปิโตรเลียมแล้วก็ข้อสอบ admission ก็ทำไว้แล้วนะครับงั้น ก็เข้าไปแบบนี้มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับงั้น ขึ้นไปเรียนเสร็จกลับเข้าไปนะงั้นตรงนี้คำว่าไฟล์นี่เห็นไฟล์ไหมนะครับงั้นเข้าไฟล์ ก็จะมี เป็นข้อสอบนะแล้วก็เป็นชีตที่เราจะเรียนนะครับลูกก็กดเข้าไปดาวน์โหลดเช่น ชีตแรกก็คือเรื่องของปฏิกิริยาเคมีตัวนี้นะครับลูกก็เข้าไปกด พี ดี เอฟ ปุ๊บแล้วก็เข้าไปคำว่าโหลดกดโหลดได้เลยอ่าพอกดโหลดปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับงั้นลูกก็โหลดแล้วลูกก็เรียนตามได้เลยนะงั้นไฟล์ต่างๆครูก็จะทำไว้ให้นะชีตเปล่าและชีตเฉลยก็อยู่ในนี้แหละนะครับงั้นเข้าไปดูก็มาดูเข้าไปดูทำที่ไฟล์นะครับเพราะฉะนั้นแต่ที่เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยครูจะมีไลน์กลุ่มไว้ให้นะสมมติว่าลูก ขาดเหลืออะไรตรงไหนลูกถามครูได้นะครับแล้วก็จะมีติวก่อนสอบให้นะงั้นก่อนสอบ midterm ก่อนสอบ final ของเทอมหนึ่งและเทอมสองนะครับแล้วก็คืนหมาหอนที่แกอยากได้ก็โอเคเดี๋ยวจะทำให้นะครับงั้นก็มีประมาณนี้นะถ้าสนใจก็ติดต่อครูมานะลูกสวัสดีครับโชคดีนะลูกนะครับขอให้เอ็นทันติดทุกคนนะครับสวัสดีครับ